เดี๋ยวลูกนี้สวยไหมสวยอยู่
นี่นะครับ เอาเด็ดเด็ดเด็ด พูด ใส่พี่น้อง เอาว่างลง สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันทอ Official มี พาละเตยกับน้ำมุกมาเก็บสตรอเบอรี่ครับ ทางแวะกลับบ้านครับพี่น้องครับ เบิ้งเลยครับ ละเตยกับน้ำมุก
จะเก็บเพลินเด้อ
เก็บสตรอเบอรี่
ตัวนัก2 โลเลย
ไม่เห็นยังครับนาเตยไม่เห็นยัง
เป็นตากล้อง
ฮะเป็นตากล้อง
ถ่ายรูป
ได้ไล่ครับได้ไล่แล้ว ได้ไล่แล้ว
ถ่ายรูป
เดือ
สตรอเบอรี่
เอาลูก
สวนฟ้าใส
พอละ
เก็บฟรีเลยเนาะ
เก็บที่อย่าง
ขีดละ50
<laughs> กิโล60 บาทชม
เดี๋ยว
ชมชมเจ้าชมชมฟรีครับพี่น้องชมฟรีครับ
5 หรือ 60 5หรือ60
ฮะ
50 หรือ60
ชมฟรีครับพี่น้องครับ
50เจ๊ค่ะลูก
ให้เบิ่งหายพ่อคิดถึงนะพี่น้องครับ อยู่
ถ่ายเขากล้องใคร
บ้านลำเขียว
เหรอ
จังหวัดยังก่อนหนู
นครปฐม
ไม่ใช่นครปฐม
นคร ราชสีมา
นครราชสีมาครับพี่น้องครับ นี่ให้เบิ่ง
เจ๋ง
นี่ครับผม นี่ครับให้นาเต้ยมาเป็นตากล้องเลยพี่น้องเด้อ <laughs> ยิ้มแน่ยิ้มแน่ เมื่อแล้วครับ
กล้องค่ะ
อันนี้กล้องหนาด้วยครับพี่น้องครับไปเบิ่งบรรยากาศ
เจ๋งเอางี้เอางี้เจ๋งหันมา
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสตรอเบอรี่ครับ ว่าเขาเก็บยังไงนะครับน้องไปเลยครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมพามา คุณหนูมาเก็บสตรอเบอรี่ครับ อยู่ สวนวังน้ำเขียวสวนนั่นก็เต้ย
ฟ้าใส
ฟ้าใส
เจ๋ง
ดูครับดู นี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สวยครับ เก็บไปเบิ้งแน่เก็บไปเบิ้งแน่เก็บไปเบิ้งแน่
บอกให้
เอาโอเคครับเอาเก็บไปเบิ้งเก็บเพิ่นเบิ้งแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลูกนี้สวยไหมสวยอยู่
นี่นะครับ เอาเด็ดเด็ดเด็ด พูด ใส่พี่น้อง เอาว่างลง เออ ใช่ครับบรรยากาศ
เหมือนกันไหม ทำไมดื้อเหมือนกัน
<laughs>
ตอนนี้อยู่ที่ขีดละ50
นี่ครับผมข้างล่างครับให้ดูข้างล่างครับสตรอเบอรี่ สดๆครับสดๆสวนครับสวนสดๆเลยครับ ทางแวะครับมากครับ ให้เบิ้งนะครับเนาะเบิ้งข้างล่างเพราะใบมันหนานะครับหมอกลงตอนเช้า ตัวเด็กก็สิเริ่มจะ9 โมงแล้วครับลูกไปสุกก็ยังมี ลูกสีแดงก็มีนะครับ บรรยากาศครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สวนสตรอเบอรี่ครับ อันนี้ผมไปปลูกเองเด้อ อันปลูกที่บ้านก็จะคือได้เนาะครับเนาะ ห้ามเก็บเกิน สวนปรับ500 บาทนะครับพี่น้องครับ นี่ให้เบิ้ง ริมข้างทางพอดีครับตรงเขาทางคุณ นี่ที่พักให้เช่า ข้างผมก็เป็นสวนดอกไม้ให้ชมเลยนะครับ บรรยากาศ ก็กระบาดพี่น้อง ฝากกันเลยกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเด้อ บรรยากาศข้างทางครับรถสวนสันไปมา กำลังตัดกิ่งออก ให้เบื้องข้างล่างเลยครับเบื้องข้างล่าง อย่างงามเลยครับ รองเท้างามมากเลยหมดรองเท้าใคร แต่ก็บ่เป็นหยัง นี่ครับผม สวยงามครับ ซิมสดๆจากสวนอาจจะหวานด้วยนะครับพี่น้องครับ ลูกโล้นก็มี มุมบรรยากาศ มุมข้างล่างคนตัดออกก็มีนะครับ มุมครับบรรยากาศ คลิปนี้อาจจะไม่โดนนะครับเด้อ คลิปนี้ นี่ลูกใหญ่ครับแต่ลูกใหญ่มากเลยพี่น้อง ภาพสั้นนั่นเองขอส่งอภัยหลายนะครับเด้อ แล้วผมพาไปเบิ่งทางเขาหนาสวนนะครับผม ว่าเป็นไง บรรยากาศ มีโต๊ะดังเลย ไร่สตรอเบอรี่ฟ้าใสนะพี่น้อง ทางเขา โอ้ยังงามเลย ผมขอถ่ายรูปไว้ สักหน่อย เพื่อนสอน ทางเขานะพี่น้อง แต่ผมพาไปเบิ่งทางเขา ข้างทางนะครับพี่น้องครับ สนใจแวะมาหาเลยครับผม นี่ ทางนะครับพี่น้องครับ นี่สวนสตรอเบอรี่ ยอดแสกว่าพี่น้อง ถ้าเขาเก็บของฝากกาแฟสดมีทุกอย่าง นะครับผมวังน้ำเขียว วังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งข้างหน้า สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ รูปเนี่ย รูปใด
ไปถ่ายหม่องป้าย ถ่ายป้าย
โอเคครับผม คนก็บ่ค่อยมาปานใด คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาเก็บมาฝากพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับพี่น้องเด้อ โดนๆมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ FC หายคิดถึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ขอให้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ